สวัสดีค่ะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ keyword ของเรานะคะ มีกระซิบมาบอกว่า ปีใหม่ ไมล์น้อย สภาพสวยนางฟ้าราคาย่อมเยานะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ลงรถเทรลเลอร์เลยนะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็เลยรีบวิ่งนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สภาพสวยนะคะสามคันที่อยู่ด้านหลังของจ๊ะจ๋านี้นะคะ น้องสีแดงสองคันนะคะ กับน้องสีขาวหนึ่งคัน วันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นคันไหนและกำลังตามหารถเก๋งราคาถูก แล้วก็ราคาประหยัดแบบนี้นะกำลังรออยู่จ๊ะจ๋าบอกก่อนเลยว่าลูกค้าต้องใจเย็นนะ เพราะว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆราคายังไม่มาเลย แต่ไม่เป็นไรวันนี้ดูรีวิวภายนอกภายในแล้วก็ความสวยงามของรถไปก่อน ส่วนราคาเดี๋ยวเราจะถ้าราคามาเราจะรีบอัปเดตแล้วก็อัปโหลดนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นกันเลยเนาะจะพาไปดูนะคะกับ nissan มัดคันนี้ก่อนเลย สีแดง คุณแม่บอกว่าจะถูกจะแดงจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนลูกเอ้ยเออแม่บอกมานะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าขาอันนี้เป็นรถสภาพที่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์มานะ ก็จะมีฝุ่นเกรอะกรังมาหน่อยนึงนะ สภาพแบบนี้คือก่อนปรับสภาพลูกค้าจ๋าเรากล้าให้ลูกค้าดูเลยนะ กล้าให้ลูกค้าดูเลยว่าสภาพรถของเรามาแบบนี้ เพชรยนต์ของเรายังกล้ารีวิวให้ลูกค้าได้ชมเลย เออ มีที่ไหนกล้าทำเหมือนเราไหม มีใครให้ได้มากกว่านี้ไหมคะ คอมเมนต์เข้ามาเลย ใครอยากได้ใครอยากดูคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะนะ คันนี้เป็นรถ nissan มัสสีแดงปี สองพันสิบเก้า เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะ สภาพนะ สวยๆ เดิมๆ ไม่แต่ง อ่า ไม่น้อย แม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อย ไฟนะคะ อันนี้สปอตไลท์นะคะ อันนี้คือมีมาให้แล้ว แล้วก็แม็กสีดำ ห้าแฉก ขอบ สิบห้า นะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมได้แบบนี้ก็เอาไปขับเท่ๆ ซิ่งๆ ไปเลยนะ รอแค่รอราคามาก่อนนะคะ ลูกค้าต้องใจเย็นๆ อย่าเพิ่งบ่น อย่าเพิ่งว่าทำไมไม่แจ้งราคาลูกค้าขาใจเย็นๆนะคะ ราคายังไม่ลงเพราะว่ารถเพิ่งมาจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะอัปเดตให้นะคะ หลังจากที่ราคามาแล้วไม่เกิน หนึ่งวันนะคะ ลูกค้าใจเย็นนิดนึงอ่ะมาดูในส่วนของต่อไปเลยนะ คันนี้เป็นสีเดิมๆนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว รถลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว สังเกตยังไงลูกค้า ยางขอบประตูนะ ความเดิม ไม่ว่าจะเป็นสีที่จับประตู คนรักรถเขาจะรู้ดีนะคะ เขาจะดูแลใช้รถอย่างทนุถนอมนะ ดูแลแบบว่าเขาอยู่กับเราอ่ะ เออเขาเราใช้งานเขาเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดี พอมาถึงอ่าเพชรยนต์นะคะ ก็จะเป็นมือสอง แต่สภาพก็ไม่ต่างจากป้ายแดง ก็แค่ เก่าใครแต่ใหม่เราแค่นั้นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูอะค่ะในในส่วนของอ่าด้านหลัง ด้านหลังกันก่อนนะ ด้านหลัง สวยๆอวบๆแบบนี้เลยสปอยเลอร์นะคะสปอยเลอร์ อันนี้มีมาให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรให้เสียตังค์นะเอารถจากเพชรยนต์ไปนะคะก็แค่เอาไปขับเลยภาษีพรบก็ไม่ตั้งต่อประกงประกันทำให้หมดเรียบร้อยจะเสียตังค์ทำไมนะคะยุคนี้เขาเก็บตังค์ออกรถอะเก็บตังค์ดาวน์รถเก็บไว้ใช้ไปลงทุนอย่างอื่นค่ะลูกค้าเอาตังค์อ่าเอาเงินศูนย์บาทเนี่ยมาออกรถกับเราได้รถไปขับแถมขับฟรีตั้งสองเดือนแล้วค่อยผ่อนค่างวดแถมยังผ่อนถูกได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะต้องที่เพชรยนต์ที่เดียวนะคะอ่ามาดูรถกันต่อค่ะนอกเรื่องบ้างเข้าเรื่องบ้างไม่เป็นไรนะคะอ่ามาดูกันต่อส่วนกระจกก็เป็นกันฝ้าให้เรียบร้อย สัญลักษณ์ nissan เนี่ยยังใหม่ๆวาวๆอยู่เลยลูกค้าน้องตากล้องแพนให้ดูนะ อันนี้คือสภาพเดิมๆสภาพ แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยอ่าคือเราลงจากเทรลเลอร์เราก็มาจอดให้ลูกค้าดูรอปรับสภาพรอล้างรอขัดล้อรอขัดอ่ารอยสนงสนิมนิดนึงนะคะเพราะว่ารถผ่านการใช้งานมามันก็ต้องมีนะคะนิดนึงนะคะมันไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงเนาะอันนี้ลูกค้าเข้าใจแต่ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าลูกค้าได้รถเดิมรถดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มั่นใจจ้างช่างมาดูค่ะจ้างช่างมาดูเลยนะเราไม่ได้ว่านะคะเราไม่ได้ว่าเลยลูกค้าเราเต็มใจแล้วก็เรายินดีต้อนรับเลยนะคะสำเนาเรามีให้ลูกค้าเอาไปเช็คได้เลยไม่ว่าจะเป็น nissan toyota honda d-max ทุกแบรนด์เลยในบริษัทของเราลูกค้าสามารถเอาสำเนาไปเช็คที่ศูนย์ทั่วประเทศได้เลยนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะภายนอกอันนี้ก็เห็นกันไปแบบ ชัดเจนเนาะอันนี้ให้น้องตากล้องแพนเพราะว่า มันไม่มีคว่ำไม่มีชนไม่มีจมน้ำแน่นอน อ่ะอันนี้เปิดให้ดูอ่ะน้องตากล้องแพนไปเลยจ้ะ แผงประตูเดิมๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะลูกค้านะ ให้ดูแบบนี้เลยสภาพอ่าน้องตากล้องก็แพนไปตรงที่น็อตตรงข้างประตูอ่าเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนไปตรงที่น็อตข้างประตู อันนี้คือสภาพเดิมรอยมาร์กลูกค้าจะเห็นว่ารอย คิว ซี โรงงานแต้มมายังอยู่ ยังอยู่เลยนะคะอันนี้บ่งบอกเลยเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวใช้มือเดียวจริงๆนะคะแค่ขับที่ทำงานกลับบ้านแค่นั้นเองเพราะว่าไมล์หลักหมื่นนะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะเปิดไมค์ให้ดู น้องตากล้องแพนไปเลยไมค์คันนี้นะคะหลักหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรนะคะอันนี้ไม่ได้กอไมค์นะคะเป็นไมค์แท้ๆเลยไมค์เดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสภาพภายในแบบนี้ เห็นรอยใช้งานมาไหมคะอันนี้คือสภาพเดิมๆจริงๆนะ ถุงพลาสติกอยู่หน้าจอนี้ยังไม่แกะออกเลยนะตรงนี้นะใหม่มากอันนี้ถ้าถ้าเราปรับสภาพเสร็จเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าสภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยแอร์แบ็กให้ต้องสองใบนะคะที่เก็บสัมภาระ โอ้โหต้องสองช่องเยอะแยะมากที่ซ่อนเงินภรรยาซ่อนเงินแฟนนะนะคะไม่ต้องห่วงซ่อนได้เยอะ สงสัยจะจ่าทำประจำเอาไม่ใช่ <laughs> เอามาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าเบาะนุ่มๆสบาย เป็นเบาะที่ข้อดีของเบาะผ้าคือเขาไม่อมความร้อน เขาไม่เก็บความร้อน นั่งนุ่มสบายเดินทางไกลๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สภาพก็อย่างที่ลูกค้าเห็นเลย สเปคนะคะ โดยรวมลูกค้าเนี่ยจะรู้สเปครถอยู่แล้ว แต่ที่จ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูคือให้ดูความใหม่ความเดิมของรถนะคะ เป็นแบบนี้เลยอ่ามาดูด้านหลังกันนะคะสำหรับคันนี้อ่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะ เปิดให้ดูนะ เบาะด้านหลังนะคะ ถึงจะเล็กนะคะ แต่เล็กพริกขี้หนูเด้อเออเนี่ยเล็กพริกขี้หนูเลยนะคะ ลูกค้า headroom สูงมากเลย โห เหลือตั้งหลายเซนเลยนะเนี่ย สูงแล้วก็นั่งได้สามคนก็ถือว่าไม่แออัดนะคะ ใหม่เบาะแทบจะไม่มีรอยนั่งเลยนะ สภาพรถใหม่มากจริงๆลูกค้านะคะ ดูขอบประตูนะตรงนี้ อันนี้คือรถเดิมๆนะ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ อันนี้คือถ้าใครเห็นนะคะ รถคันนี้อยากได้เป็นเจ้าของ เพราะว่าสภาพใหม่แล้วก็ราคาเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะคะ ราคาน่าฟังแน่นอนราคาแต่ต้องถึงแน่นอน แต่ที่จ๊ะจ๋าประเมินเบื้องต้นนะคะคันนี้ผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน นะคันนี้น่าจะผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน อันนี้จ๊ะจ๋าการันตีได้เลย เดี๋ยวถ้าราคามาจ๊ะจ๋าจะ confirm ให้อีกทีนึงเนาะ ใครที่ดูเห็นคลิปนี้แล้วอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งกดออกจากคลิปนะ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามก่อนนะ กดติดตามก่อน จะจะจะได้ดูรถเข้ามาใหม่ๆแบบนี้เลย ทุกวัน สดสดร้อนๆแบบว่า ก็บอกแล้วว่าถ้าใหม่กว่านี้ก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์แล้วจ้า ลูกค้าจ๋าอ่ะมาดูในส่วนของคันสีขาวคันนี้ อันนี้ก็เป็น nissan อเมร่าปี สองพันสิบเก้า เช่นกัน คันนี้สีขาว ใครเห็น ใครชอบสีขาวๆนวลๆนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ อ่า คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นนี้ตัวนี้เป็น e-Sport Tech นะคะ ตัว Sport Tech นั่นเองนะใหม่ยังไงนะคะ สภาพดูเลยนะ ขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด ยังใหม่ขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า นะเอามาดูตรงที่นี้นะคะกันเนี่ยกระจังด้านหน้า สวยๆ เงาๆวาวๆนะคะ แบบนี้เลย ไฟ Daytime Running มีมาให้นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์ให้เสียเวลาให้เสียเงินเพิ่มนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเนี่ย ถ้าจะจ๋าประเมินนะคะ รอบอสให้ราคาเรามาก่อน คันนี้ก็ผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน เหมือนกันนะ ผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ค่ะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ซื้อได้รถคันนี้นะคะ คันนี้จริงๆเลยใครที่แบบไม่มีเครดิตนะคะ ไม่มีเครดิตเลยไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยก็ซื้อได้นะคะ หรือว่าใครมีเครดิตดีภาระเยอะไม่เป็นไรเรามีที่หลบให้มาหาเราเลยเลย เข้ามาเลยจ้ะจ้าจ๋าพร้อมบวกมากเลยนะคะ ตอนนี้พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ ให้ลูกค้าไปทุกๆท่านเลยนะ เห็นคลิปนี้ติดต่อเข้ามาหาบริษัทเพชรยนต์ได้เลยว่า เห็นคลิปที่จ้าจ๋ารีวิวนะคะ อยากมาดูเข้ามาดูได้เลยนะ อยากเห็นตัวจริงจ้าจ๋านะคะ ว่านะคะจัดเหมือนอยู่ในคลิปหรือเปล่านะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ จับต้องได้นะคะ ในรูปนะคะก็ <laughs> ในรูปนิ่งนะคะ ตัวจริงดิ้นได้ประมาณนี้ อ่ะมาดูในส่วนของภายในคันนี้ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดไมค์ให้ดู เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พิเศษคือคันนี้ นะคะไมค์ ติดจอ Android มาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้มือไปไปโดนนะคะ ระบบวิทยุ แล้วก็แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ สภาพใหม่เดิมทั้งคันนะคะ อันนี้คือไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะย้อมแมวขาย เพราะว่าเราขายรถเกรด A นะคะ รถคัดเกรด ถ้าย้อมแมวขายเราไม่เอาเข้ามานะคะ เพราะเดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงบริษัทเราไม่ทำแน่นอน เพราะฉะนั้นทีมรับซื้อเข้ามาเขาเน้นรถสวยรถเกรด A อยู่แล้วนะคะ ให้มั่นใจและการันตีได้เลยว่าบริษัทเพชรยนต์ของเรา ขายรถที่ดีที่สุดนะคะ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่ะ มาดูในส่วนกันต่อนะคะ อ่าเดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะ แพนรอบตัวรถนะคะ ให้ดูนะคะ มาในส่วนของมาดูตรงด้านหลังดีกว่าเนาะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นของสปอยเลอร์อวบๆแบบนี้เลยนูนๆอวบๆแบบนี้ เพิ่มความเท่ไปอีกนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีดวงไฟตาที่สามให้ แบบนี้ เซ็นเซอร์สามจุดเอาไปเลย แน่นๆ สเกิร์ตนะคะ กันชนสีดำ นะคะ แถบดำ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ไปแบบนี้แหละค่ะลูกค้า เรานะคะ รีวิวไปเท่าที่เห็น รีวิวตามความจริงเห็นแบบไหนพูดไปแบบนั้นเลย เพราะว่าเราการันตีของเราดีจริงๆนะคะ อยู่ได้มากว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ลูกค้ายอดขาย พุ่งขึ้นทุกเดือนเลยนะอ่ามาดูในส่วนของ ห้องประตูด้านหลังความใหม่ ให้น้องตากล้องดูความใหม่เนาะ อ่ะแพนไปเลยน้องตากล้องจ๋า สภาพเบาะสภาพเดิมๆสภาพนะคะ ไม่ช้ำรถคันนี้ไม่ช้ำเลยนะรถคันนี้สภาพไม่ช้ำ น่าใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ใครที่ อยากได้รถมือสองอยากได้รถเกรด A อยากได้รถมือสองสภาพป้ายแดงก็มาที่นี่เลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ อ่ะอันนี้ ดินรอยเม็ดอาร์คนะคะ นี่คือทำให้เห็นเลย นะทำให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ confirm อ้าว <laughs> ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ไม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 ่ใช่มันคนละรายการแล้วใช่ไหมอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อเลย อ่ะน้องตากล้องว่าเอาแล้วครับ จะไปด้านไหนต่อลุยกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า ที่เก็บสัมภาระนะ nissan อเมร่าดีอย่างหนึ่งคือกว้างนะคะ กว้างมากๆ ใส่สัมภาระได้เยอะ แล้วก็มีแผ่นนะคะกันเปื้อนเนี่ยมาให้ด้วยเนี่ยแผ่นรองพลาสติกเนี่ย อ่าเอามาให้ด้วย และด้านล่างนะคะ โอ้โหล้ออะไรใหม่ๆเลย ยางใหม่ๆเลย แล้วก็แม่แรงถุงเครื่องมือมีให้เพียบพร้อมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะใครพอใครที่พร้อมจัดแล้วนะคะ ใครพร้อมบวกแล้ว ใครกำลังที่แบบว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยอุ้ยสั่นแล้วอยากออกแล้ว มามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ พร้อมเอกสารหรือเอกสารไม่พร้อมบัตรประชาชนใบเดียวมาเดี๋ยวจ๋าจัดให้นะคะอ่ะมาดูในคันที่สามกันนะคะ ลูกค้าคันนี้ ถูกใจถูกใจนะคะ คุณแม่คุณลูกสาวหรือคุณลูกชายนะ จะถูกจะแพงคุณแม่ก็ให้แดงไว้ก่อน คุณแม่บอกมาเออแดงดูดซับนะคะเขาบอกว่าแดงดูดดูดจริงนะคะแม้กระทั่งจ๊ะจ๋าก็ยังใจละลายเลยนะคะกับน้องสีแดงเนี่ยนะ ไม่คันนี้เป็นปี สิบแปด นะคะ หนึ่งจุดสอง e Sport Tech เหมือนกันนะ สภาพเดิมๆแบบนี้น้องตากล้องแพลนให้ลูกค้าดูเลยอ่าอันนี้ก็จะมีลายเซ็นเก๋ๆกูดๆไปอีก นะอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะติดมาให้ ถ้าอยากให้เราออกเราออกให้ได้หรือว่าอยากแปะไปอย่างนี้เลยก็ได้ request กันเข้ามานะคะทะเบียนนี้ได้ไปเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะทะเบียนนี้นะสามเก้าหกศูนย์ สวยๆนะคะสามตัวตรงๆงวดที่จะถึงจัดไปนะคะ ไฟนะคะอันนี้ก็มีมาให้แล้วสปอตไลท์ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม นะคะสวยอย่างหนึ่งนะคะน้องตากล้องนะคะ pan มาตรงที่ข้างล้อรถอ่ะล้อรถข้างนี้ เป็นแม็กอัลลอยลมดำนะคะได้ยาง Bridgestone อีกต่างหากสุดยอดนะคะ ยางใหม่อยู่เลยเนี่ยเอาไปใช้อีกปีสองปีเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลยคุ้มๆเลยนะ อ่าใต้ซุ้มล้อ เหมือนเดิมนะมีแน่นอนของเดิมไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าที่จะกลัวเราย้อมแมวขายไม่ต้องกลัวนะคะขนาดสภาพเดิมๆอย่างเงี้ยบริษัทเพชรยนต์เนาะหรือว่าน้องจ๊ะจ๋าก็ยังกล้ารีวิวให้ลูกค้าเห็นสภาพเดิมที่รถเพิ่งมาแบบนี้เลยนะอันนี้ให้เห็นอยากให้มั่นใจและอยากให้เชื่อมั่นนะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่แล้วเนาะอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้ กันศาสตร์ติดมาให้แล้วนะ เป็น nissan อเมร่า ขอบประตู อันนี้ลูกค้าเก่านะคะติดมาให้เราก็จะขายแบบนี้ไปเลยไม่มีลอกออกนะคะใส่แบบนี้ไปเลยสวยๆเท่ๆเก๋ๆแบบนี้ไปเลยสีแดงตัดกับสีดำอ้าวสีดำตัดกับสีแดงนะคะสวยงามอยู่แล้วนะที่จับประตูเป็นโครเมียม แบบนี้ไม่ใหม่ถ้าถ้าลูกค้านะคะจะ complain ตรงไหนนะคะลูกค้า คอมเมนต์เข้ามาเลย จ๊ะจ๋าพูดไม่ตรงตรงไหนลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าจ๊ะจ๋ารีวิวไม่ตรงตรงไหนเนาะอันนี้จ๊ะจ๋ากล้าพูดเลยเพราะว่าเรารีวิวตามที่เห็นรีวิวเท่าที่เห็นพร้อมกันแบบนี้เลยนะอ่า มาดูในส่วนของด้านหลังนะตอนนี้ อ่า Sportech สัญลักษณ์ตัวนี้เป็น Sportech นะสปอยเลอร์อวบๆนูนๆของพี่เขาต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่พี่เขาแล้วใช่ไหมต้อง Sportech ต้องมีสปอยเลอร์ ดวงไฟตาที่สามนะคะกล้องถอยหลัง มีมาให้โลโก้ nissan นะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอย สภาพไฟใหม่นะอันนี้ เป็นแบบว่า standard อยู่แล้วของเรานะต้องเน้นต้องสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอบนอกหรือว่าภายในนะอันนี้คือให้ดูปันไปเต็มๆอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดท้ายกระโปรงให้ดูนะคะลูกค้า อ่ะมาดูนะคะในส่วนท้ายกระโปรง อ่ะ ให้ดูสภาพนะคะอันนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะจ๊ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าทำความสะอาดให้ไม่ต้องห่วงนะคะ ล้ออะไรอ่ามีให้แม่แรงถุงถุงมือพร้อม เดิมๆนี่ ดูกันชัดๆไปเลย ไม่ใหม่ตรงไหนให้เอาปากกามาวงจ้าลูกค้าจ๋าไม่ใหม่ตรงไหนเอาปากกามาวงเลยมาวงลูกค้าบอกวงทุกตรงเลยอ่ะไม่ใช่ <laughs> เอามาดูภายในนะคะมาดูภายในกัน นี่ภายในมาดูเลยโอ้โหคันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วย เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายตะเข็บสีแดงโอ้โหสวยไปอีกแม่เอ้ยแม่จ๋าแม่ลูกสาวอยากได้แล้วจัดให้หนูหน่อยแม่บอกเออประมาณนี้นะ โอ้โหพิเศษกว่านั้นนะคะแผ่นรองนี่ สวยมาก ทำความสะอาดง่ายนะ ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ พวงมาลัย ใหม่ไหมจ๊ะใหม่ไหมจ๊ะไม่ใหม่ตรงไหนเอาปากกามาวง อ่ะเดี๋ยวน้องจ้าจ๋าจะเปิด อ่ะ นะอ่านี่คือไม้นะคะ ไม้สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรเอ่ยใช้มาแค่สามหมื่นโล โอ้โหรถปีสิบแปดใช้สามหมื่นโลพี่น้องพี่น้องจ๋าลูกค้าจ๋าถ้าไม่สวยตรงไหนไม่ใหม่ตรงไหนให้เอาปากกามาวงใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรเข้ามาเลยนะรีบโทรเข้ามาด่วนๆเลยเดี๋ยวไม่ทัน เซลล์มียี่สิบห้าท่านนะคะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวหาว่าจะจ๋าไม่เตือนนะอย่าคิดนานอย่าคิดลึกนะคะคิดให้ง่ายโทรเข้ามาจองปุ๊บเอกสารมาจัดไฟแนนซ์รอรับรถเลยสองวันนะคะ อ่ะมาดูภายในต่อ โอ้โหถุงพลาสติก ยังไม่ออกเลยจ้ะแม่จ๋าเออเดิมๆแบบนี้อยู่เลย สวยจริงๆถ้าลูกค้าไม่เชื่อนะในการรีวิวในคลิปนี้ลูกค้ามาเลยเข้ามาบริษัทเพชรยนต์เลยบอกว่าดูคลิปที่จ๊ะจ๋ารีวิวมาเนี่ยนะสามคันนะคะอยากมาดูคันไหนเดี๋ยวจ๊ะจ๋าพามาดูนะคะคือมันใหม่มากจริงๆ แต่เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะ ได้เบาะหนัง อ่ะมีหมอนน้อยให้ด้วยจากเจ้าของเดิม แป๊บหนึ่งเอออุ๊ยขาดไม่เป็นไร หมอนน้อยเดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้นอนเวลาแอบบอสหลับอ่ะไม่ใช่ <laughs> อ้าวมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ อ่า ให้ดูคลิปเพลินๆนะคะลูกค้าไม่อยากให้ลูกค้าเครียดนะคะอ่ามาดูในส่วนของด้านหลัง อ่า ใหม่มากลูกค้าเบาะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะกลิ่นใหม่ สวยมากเลยไฟยังอยู่ ไฟนี่เป็น แอล อี ดี นะคะ ใครอยากได้แล้วก็สนใจก็ เข้ามาดูได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ สภาพรถเดิมๆอยู่แล้วไม่ต้องกังวลอันนี้แค่รอลูกค้ามาเลือกนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์แค่นั้นเอง เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ standby ให้ทุกธนาคารเลย ลูกค้าสามารถ request เข้ามาว่าอยากจัดกับธนาคารไหน อยากได้พิเศษ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ อยากได้นะคะ แบงค์นี้เป็นลูกค้าเคยเคยเป็นลูกค้าธนาคารนี้ธนาคารนี้หรือว่าไม่มีเครดิตเลย เรามาคุยกันนะคะ เราคุยกันได้ทุกเรื่องเปิดใจมาคุยกัน เพราะว่าจ๊ะจ๋าถือคติที่ว่าลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะคะ มีอะไรเข้ามาพูดกันเลย เราดูแลลูกค้าทุกท่านเนี่ย เหมือนเหมือนคนในครอบครัวจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษา ไม่ซื้อไม่ว่าปรึกษาก็ได้นะคะ ไม่เสียเงินนะคะ อ่าในส่วนอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็จ๊ะจ๋าก็เปิดให้ดูหมดแล้วเนาะ หรือแต่ว่าห้องเครื่องเราไม่ได้ให้ลูกค้าดูเลย เออลืมหรือเปล่านะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะ เปิดเครื่องสามคันเนี่ยแล้วก็รีวิวไปดู อ่ารีวิวไปเลยทีเดียว เพราะว่าตอนต้นคลิปเมื่อกี้ให้ดูแค่ รอบภายนอกภายนอกอ่าภายนอกตัวรถแล้วก็ ด้านใน แต่ห้องเครื่องเรายังไม่ได้ให้ดู เดี๋ยวเราจะเปิดสามเครื่องเนี่ยขึ้นให้ดูกันเลยเนาะ เอาคันแรกก่อนนะคะคันคันแรกเลยก่อนนะคะ ห้องเครื่อง รู้สึกเริ่มจะร้อนร้อนรุ่มนะคะอ่านี่ส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์นี้ก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินทั้งหมดนะคะจ๊ะจ๋าก็ให้ดูเลยว่าระหว่างขนาดยังไม่ทำความสะอาดนะ สภาพยังเป็นแบบนี้เลยนะ ก็คือ เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง น็อต ทุกตัวไม่มีรอยขันรอยแต้มสีมาจากโรงงาน ยังอยู่แผ่นเพจยังอยู่ แผ่นอ่าที่คานน็อตคานนะคะอยู่น็อตฝากระโปรง ครบทุกตัวทุกจุด นะไม่เดิมตรงไหนนะคะ เอาปากกามาวงนะคะ ลูกค้าไม่ไม่ไม่เดิมตรงไหนให้เอาปากกามาวงเลย มาคุยกับจ๊ะจ๋าได้เลยโทรได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะ ตรงนี้จัดไปจัดเต็มเต็ม คันนี้จบไปหนึ่งคันนะคะ ห้องเครื่อง มาทดลองขับเลยค่ะลูกค้าจ๋าถ้าว่าจ๊ะจ๋ารีวิว ไม่ละเอียดลูกค้าเข้ามา ค่ะทดลองขับเลย เราไม่หวงนะคะ ไม่ได้หวงลูกค้าสามารถทดลองขับได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ เครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลย อ่าเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะคันที่จ๊ะจ๋าเปิด ฝากระโปรงหน้าเนี่ยฝากระโปรงห้องเครื่องเนี่ยก็คือจ๊ะจ๋าเห็นพร้อมกันกับลูกค้าคลิปนี้เลย เพราะว่าจ๊ะจ๋าไม่ได้มาตรวจรถก่อนนะให้แต่มารีวิวก็คือ น้องเขาจัดรถให้จ๊ะจ๋าแล้วจ๊ะจ๋าก็เห็นพร้อมกันกับลูกค้าเลยคลิปนี้ นะคะ เพราะว่าเรามั่นใจและเชื่อมั่นในทีมซื้อของเรานะคะ อ่ะอันนี้สภาพแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะฝุ่นเยอะหน่อยนะคะ ลูกค้าสภาพเป็นแบบนี้ให้ดูกันเต็มๆธรรมดานะคะ แต่ถ้าทำความสะอาดแล้วสภาพไม่เป็นแบบนี้แน่นอน นะคะ แล้วก็ฝุ่นอ่าแล้วก็ อ่าดูน็อต อันดับแรกก่อนเบื้องต้นดูน็อต กลัวลูกค้าไม่เชื่อนะ มีที่ไหนนะคะกล้ารีวิวสภาพรถเข้าใหม่แบบนี้ให้ดูนะ มีที่นี่ที่เดียวบริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งเปิดทุกวันนะคะ อยากจะมาหาจ๊ะจ๋าหรือว่าจะมาหาอยากมาหาเซลล์ท่านไหนก็มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เห็นถ้าไปกินข้าวเห็นเดินผ่านนะคะ ในตลาดหรือในห้างทักจ๊ะจ๋าได้นะคะ ไม่หยิ่งนะคะ ตัวจริงไม่หยิ่งนะ ทำเหมือนตัวเองดังมากเลย อนาคตไม่แน่เนาะคนเรา <laughs> อ่ะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อจ้ะ อ่ะ นี่เครื่องยนต์คันนี้ก็เดิมๆสภาพเดิมแบบนี้เลย รอยน็อตรอยขันรอยคายมีไหมเอ่ยไม่มีนะคะ เดิมๆทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยมาร์กรอยแต้มสี เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยชนนะคะ ชัดๆไปเลย มีใครกล้าให้มากกว่านี้ไหมคะนะคะ อ่ะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะลูกค้านะชอบคันไหนถูกใจคันไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า นะคะชอบคันไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่านะคะสามคันนี้วันนี้จ๊ะจ๋าก็ได้มารีวิวให้ลูกค้าทุกๆท่านได้เห็นพร้อมกันไปเลยเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆจริงๆไม่ได้แบบว่าทำการปรับสภาพใดๆนะคะแต่ถ้าล้างเสร็จปรับสภาพเสร็จเราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคานะคะแล้วก็สภาพหลังประกันปรับสภาพเสร็จหลังการล้างเสร็จจะเป็นยังไงเราก็จะได้เห็นพร้อมๆกันสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็ได้พาลูกค้าชมทั้งหมดแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเพชรยนต์ไว้ด้วยก็จ๊ะจ๋าขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ